อันนี้เหยื่อกะปูน้อยเด้อครับเด้อ อู้ อู้ ใส่สวยอยู่ป้อ กะปู ใส่สวยว่ะ โอ้โห ปูน้อยเฮ็ดงานครับผม ครับ ใส่สวยๆ ครับ เอา ทั้งฮาครับ ทั้งม่วนทั้งหมาน เอาอีกแล้ว ลูกชาย ครับ สวัสดีครับ มาพบพ้อกับช่างบ้านนอกออกหาเลาะคือเก่าเนาะครับ มื้อนี้สิพามาใส่เบ็ดสองเหยื่อครับ ปลากระเดิดหรือปลากระดีกับกะปูเนาะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งกันครับ มื้อนี้มาสามคนครับ อันนี้พี่ป้อครับ ด็อกเตอร์ครับ เบ็ดจักหลังพุ้นนะ
30
ได้เหยื่อหยังมาใส่มื้อนี้
เหยื่อลูกปลา
ครับ ได้ลูกปลากระดีเนาะครับเนาะ หรือปลากระเดิดบ้านเฮาแหละครับ ครับ มาอีก พ่อเด็กน้อยครับ ครับ อีกคนนึงครับ
ครับ
น้องพี่ครับ วันนี้พ่อพามาทำอะไร
มาใส่เบ็ด
ได้เหยื่อหยัง
ใส่เหยื่อกะปู
ใส่กะปูกับเบ็ดจักหลังละ
30 หลังครับ
30 หลัง คือบ่เฮามื้อนี้
โอ้
หมานบ่
หมานอยู่คือเก่า
หมานคือเก่าว่าซั่น ไปเบิ่งกะปูได้เบิ่ง จับเบิ่ง
หนีบมือไหม
ครับ กะปูก็บ่น้อยดอกครับ ตาเพิ่นเอามาให้เมื่อวานเนาะครับ ครับ ก็สิไปลองใส่เบิ่ง ครับ ก็สิให้พี่ปอเราใส่เบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ ใส่เหยื่อลูกปลากระดีเขาใส่แบบใดเนาะครับ ครับ เขาก็แบกๆ เนาะครับ แบกๆ ไหนวิธีเกาะยังไง ครับ ก็มาเบิ่งวิธีเกาะนะครับเนาะ อันนี้ปลากระดีใส่ใหญ่นะครับเนาะ ลองใส่เบิ่ง ใส่แบบใด ครับ ก็สิใส่จังซี่เนาะครับ ให้เขาแล่นได้เนาะครับ ยกขึ้น ครับ ก็แบบนี้แหละครับ กลับมาเบิ่งวิธีใส่กะปูเนาะครับเนาะ กลับมาเบิ่งวิธีใส่เหยื่อกะปูเนาะครับเนาะ ก็เป็นปูน้อยครับ เป็นปูน้อยครับ วิธีเกี่ยวก็เกี่ยวข้างๆ ตาเด้อครับเด้อ แบบนี้ครับ บิดขึ้นเลยครับ ก็สิได้อยู่ลักษณะนี้เนาะครับเนาะ เบิ่งขาเขาสิแล่นตึ๊ดๆๆๆ ครับ ครับ ก็มาจุ้ย อะไรหลุด กามมันหลุดครับ ก็เบิ่งวิธีใส่เนาะครับเนาะ วิธีใส่ก็สิให้เขาเกาะนำหญ้านำไม้เนาะครับ ก็สิเป็นลักษณะนี้แหละครับ เขาก็สิได้ไต่เนาะครับเนาะ เขาก็สิไต่อยู่จังซี่แหละครับ ครับ แล้วก็ปล่อยไปเลยครับ ครับ ขออนุญาตใส่ก่อนครับ จุ้ยแหก ครับ ก็ได้เวลาแล้วครับ ได้เวลายามเบ็ดรอบแรกเนาะครับ ก็อีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งพุ้นเป็นเหยื่อปลาเนาะครับ ฝั่งนี้สิเป็นเหยื่อกะปูครับ รอบแรกยามเที่ยงเนาะครับเนาะ มื้อเช้าก็พากันมาใส่ครับ ฝั่งละ 30 หลังเนาะครับ ครับ ตอนนี้ก็สิยามเหยื่อกะปูก่อนเนาะ ก็สิให้ทีมงานเบิ่งก่อนครับ ให้ทีมงานยามเบิ่งก่อนครับ อันนี้เด็กใหม่มาครับ เด็กใหม่ครับ อายกล้องครับ แล่นเข้าป่าแล้วครับ ลูกสาวครับ อยากมาเบิ่งวิธีใส่เบ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ ครับ ไปชมไปลุ้นกันเลยครับ ทีมงานเห็นถืกหลังหนึ่งเนาะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเขาเบิ่งก่อนเนาะ ว่ามันสิเป็นปลาหยังครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นเหยื่อกะปูครับ รอบแรกยามเที่ยงครับ ว่างๆ ทีมงานว่าถืกครับ หลังหนึ่ง บ่ฮู้ว่ามันสิโตใหญ่บ่เนาะครับ กะปูรอบแรกครับ อุ้ย งามเป็นตัวป้อ อุ้ย งามอยู่ครับ
ปลาดุกบ่
ปลาช่อน ปลาช่อน
โอ้ เหมือนปลาดุก
ปลาค่อ <coughs> ใสสวยครับ ผลงานรอบแรก ตัวแรกหลัง ตัวแรกครับ ตัวแรก โอ้ อู้ ตัวนี้สวยครับ อู้ โอ้ มาทางนี้ ทางนี้ เดี๋ยวหลุดมือ เดี๋ยวหลุดมือ
ตัวใหญ่จัง
ครับ อ้าว ใส่ถุงเลยพี่ปอ อู้ งามครับตัวนี้ ใส่สวยครับ ใส่ถุงก่อน ผลงานแต้มแรกครับ กะปูครับ ปูน้อยครับ ครับ ตามชม ตามลุ้นนำกันครับ หลังต่อไปครับ ว่าสิหมานบ่หมานเนาะครับเนาะ ครับ ก็ทางพุ้นเหยื่อกะปูเบิ่ง 10 กว่าหลังเนาะครับเนาะ ถืกตัวหนึ่งครับ บัดนี้ก็ย้อนมาเบิ่งของน้องครับ น้องก็ใส่เหยื่อลูกปลากระดีเนาะครับ ลูกปลากระดีคนละฝั่งเนาะครับ กับเหยื่อกะปูเนาะ ครับ ตามชมตามลุ้นนำกันเลยครับ ว่าฝั่งเหยื่อลูกปลานี่สิหมานบ่ ดิ้นดีเว้ย ครับ ก็ทีมงานมาเห็นตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ ฝั่งลูกปลาหมอเนาะครับ โอ้ย บ่แม่น ลูกปลากระดีครับ ปลากระเดิด เห็นถืกหลังหนึ่งครับ โอ้ย เห็นดิ้นบักอย่างแฮงพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ตัวใหญ่ ตัวพี่ อู้ สวยๆ อยู่ครับ เอาถุงมาลูก เอาถุงมา
เดี๋ยวเราเอาเกิบก่อน วิ่งตกน้ำ อยากเล่นน้ำเหรอ
ครับ อันนี้ฝั่งลูกปลากระดีเนาะครับ มีพรีเซนเตอร์ใหม่ครับ
โอ้ มาแล้ว
พี่น้องเถียงกันครับ
So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว แฮน แฮน เดี๋ยว เดี๋ยว
ทีมงานว่าเห็นถืกหลังหนึ่งเนาะครับเนาะ อยู่นำห้วยหรืออยู่นำนา ไหนเนาะ ไปลุ้นกันครับ หมานบ่ โอ้ อะไรเนี่ย ปลาข่อครับ ก็บ่ใหญ่ปานใดครับ อันนี้เหยื่อปลากระดีน้อยเด้อครับ อันนี้ถ้าลุ้นยามคืนครับ ฝั่งนี้ ลูกปลากระดีนี่น่าสิเป็นพวกปลากดนะครับ ครับ ตามชมหลังต่อไปครับ เออ ใสสวยครับ หมายโคตรโหดครับ หมายโคตรซกครับ มีตกน้ำแท้พี่น้อง ดาราตลกเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย หมายโคตรโหดครับพี่น้อง ด็อกเตอร์พามาใส่โคตรโหด เอา ครับ ทั้งม่วนทั้งฮาครับ ทั้งม่วนทั้งหมาน เอาอีกแล้ว ลูกชายลงน้ำอยู่แล้วครับ ลงน้ำไป แต่มันก็เปื้อนอยู่แล้ว ไป เดินเดินลงไป หมายโหดครับพี่น้อง เป็นความสุขของเด็กน้อยเนาะครับเนาะ ปิดเทอมครับ ก็อยากมาหากินนำพ่อนำพี่นะครับเนาะ ครับ ตามชมตามลุ้นนำกันเลยครับ โอ้ โอ้ ล้ม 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 หมายสุดยอดครับ ครับ กับทีมงานเห็นอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้โห หมายโคตรโหดครับพี่น้อง โหดทั้งหมายครับ ครับ ไปลุ้นกันเลยครับว่ามันสิเป็นปลาหยังเนาะ ของ โอ้ย โจ้ย มดกัด อู้ หมายโหดครับ ด็อกเตอร์เขาไปเบิ่งแล้วครับ ปลาค่อครับ บ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องตัวนี้ หมายฝั่งนี้ถ้าลุ้นถ้าเด็ดยามคืนเลยครับ อื้อหือ พอหมานบ่ละ บ่ได้ต้มบ่ หรือพลังชัย
ได้อยู่ดอก
ได้อยู่ว่าติ
แม่น
ครับ ตามชมตามลุ้นหลังต่อไปครับ ครับ ก็เหยื่อปลากระดีน้อยเบิดแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิมาเบิ่งเหยื่อปูต่อครับ เพราะว่าเหยื่อปูเบิ่งได้ประมาณ 10 หลังครับ เหลืออีกประมาณ 20 หลังเนาะครับ ครับ ไปชมไปลุ้นกันเลยครับว่าสิหมานบ่ครับ เหยื่อปูครับ ครับ ตามชมตามลุ้นครับ ครับ ก็มาเบิ่งกะปู เหยื่อกะปูเนาะครับเนาะ เห็นถืกหลังหนึ่งครับ ครับ มาเบิ่งมาชมกันครับว่าใหญ่บ่เนาะ อู้ อู้ ใสสวยอยู่ครับ ครับ อันนี้เหยื่อกะปูน้อยเด้อครับเด้อ อู้ อู้ ใสสวยอยู่โป้ กะปู ใสสวยว่ะ โอ้โห ปูน้อยเฮ็ดงานครับผม ครับ ใสสวยๆครับ เอาไป ปูน้อยเฮ็ดงานครับ
ของเรามีแต่ตัวใหญ่เลยเนาะ เหยื่อกะปูทำงานง่ายเนาะ
ใสสวยครับ